สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easymath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ ผ้าผืนหนึ่งนะครับ กว้าง แปดสิบสี่ เซนติเมตรนะครับ ยาว เก้าสิบหก เซนติเมตรนะครับ ต้องการตัดผ้าผืนนี้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ให้แต่ละผืนนะครับ มีขนาดใหญ่ที่สุด และมีขนาดเท่าๆกันโดยไม่เหลือเศษนะครับ ผ้าที่ตัด นะครับแต่ละผืนนะครับ ยาวด้านละกี่เซนติเมตรครับ และตัดได้จำนวนกี่ผืนครับอ่าโจทย์ ข้อนี้โจทย์ถามสองคำถามนะครับ ถามว่าด้านที่แบ่งแล้วนะครับ จะเหลือจะยาวด้านละกี่เมตร ก็คือตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับ ยาวด้านละกี่เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ได้จำนวนกี่ผืนนะครับอ่ะ อันนี้เป็นผ้านะครับ กว้าง แปดสิบสี่ เซนติเมตร ยาว เก้าสิบหก เซนติเมตรนะครับ นั่นหมายความว่าเป็นรูปอะไรครับ อ่า เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็แบ่งครับ แบ่ง ไม่รู้แบ่งขนาดไหนนะครับ แบ่ง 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 แบ่งนะครับ แล้วพอแล้วก็ ทางด้านกว้างและได้ด้านยาวนะครับ โดยแบ่งให้มันเป็นรูปอะไรครับ แบ่งให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ นะครับ พวกนี้นะครับ มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับ เท่าเท่ากันทุกๆผืนนะครับ อ่า ทีนี้โจทย์บอกกว้างนะครับ แปดสิบสี่ เซน ก็คือด้านกว้างก็คือด้านที่สั้นนะครับ ด้านนี้ แปดสิบสี่ เซนนะครับ ด้านที่ยาวนะครับ เก้าสิบหก เซนติเมตรนะครับ อ่า โจทย์ถามว่าแต่ละด้านนะครับ ก็คือด้านนี้ นะครับ ด้านแต่ละด้าน ตรงที่เป็นขีดสีแดงนี้นะครับ อ่า นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันยาวเท่ากันอยู่แล้วครับ ด้านกว้างกับด้านยาว ยาวด้านละเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แล้วก็จำนวนที่ ตัดแบ่งออกมาได้นะครับ กี่ผืนนะครับ อ่า แล้วก็เรามาหาสอง อ่า สองคำตอบนี้กันนะครับ ข้อนี้ทำไงครับ <coughs> อย่างที่บอกครับ น้องๆเคยทำประมาณนี้โจทย์ประมาณนี้มาแล้วนะครับ อ่า นะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ เขาให้แบ่งครับ น้องคำว่าแบ่ง แบ่งให้มีขนาดเท่าๆกันนะครับ อ่า ตัด ตัดนะครับ ผืนนี้นะครับ ก็คือให้แบ่งนั่นเองนะครับ แบ่ง คำว่าแบ่งนะครับ เครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายหานั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้น้องๆต้องหาอะไรนั่นเองครับ หาหอรอมอนั่นเองนะครับ อ่า หอรมอด้านไหนครับ มีด้านไหนบ้าง มีด้านกว้างนะครับ หอรมอนะครับ มีด้านกว้างกับด้านอะไรนั่นเอง ด้านยาวนะครับ ด้านกว้างยาวเท่าไหร่ครับ แปดสิบสี่ หน่วยเป็นเซนนะครับ ด้านยาวนะครับ ด้านละเท่าไหร่ครับ ด้านละ เก้าสิบหก เซนติเมตรนั่นเอง เราพิจารณาจากไหนครับ ข้อนี้เราจะเน้นไปพิจารณาอะไร พิจารณาความยาวนั่นเอง ความยาวนะครับ ความยาวของ ด้านนั่นเองนะครับด้านสี่เหลี่ยมนะครับที่เราจะแบ่งนะครับอ่านะครับหน่วยเป็นอะไรครับหน่วยเป็น เซนติเมตรนะครับอ่านะครับแปดสิบสี่แยกตัวประกอบออกมาเลยครับได้อะไรครับ แปดสิบสี่เกิดจากสิบสองคูณเจ็ดนั่นเองใช่ไหมครับ เกิดจาก สิบสองคูณเจ็ดนะครับ สิบสองเกิดจากอะไรครับน้องๆต้องรู้แล้วนะครับสองคูณสองคูณสามนั่นเองได้สิบสองนะครับสรุปข้อนี้ ได้อะไรครับได้สองคูณสองคูณ สามแล้วก็คูณด้วยเจ็ดนั่นเองนะครับอ่า เราต้องแยกตัวประกอบคล่องแล้วนะครับ ต่อไปครับเก้าสิบหกครับ เก้าสิบหกเกิดจาก สิบสองคูณแปดได้เก้าสิบหกนั่นเองสิบสองเกิดจาก สองคูณสองคูณสามนั่นเองนะครับแปดเกิดจากอะไรครับ แปดเกิดจากสองคูณสองคูณสองนั่นเองสรุปมีสองกี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีสอง ห้าตัวนะครับเก้าสิบหก สองคูณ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 สองแล้วก็คูณด้วยอะไรครับคูณด้วยสามนั่นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นหอรมอข้อนี้คือเท่าไหร่ครับหอรมอ หอรมอข้อนี้นะครับคือเท่าไหร่ครับ หอรมอ นี่ไงครับ มีสองคูณสองคูณสามนั่นเองแล้วก็สองคูณสองคูณสามนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหอรมอได้เท่ากับสองคูณสองคูณสามเท่ากับ สิบสองนั่นเองนะครับหน่วยเป็นอะไรครับเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าหอรมอเท่ากับสิบสองเซนติเมตรหอรมอคืออะไรหอรมอที่เราหาก็คือความยาวของด้านสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับหน่วยเป็นเซนเพราะฉะนั้นคำตอบแรกได้ยังครับ คำตอบแรกนะครับ สี่เหลี่ยมยาวด้านละเท่าไหร่ครับ ด้านละ สิบสองเซนติเมตรนั่นเองนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าด้านนี้ยาว ด้านแต่ละด้านยาวสิบสอง สิบสอง สิบสอง สิบสองนะครับ อ่าทีนี้ เราจะหาจำนวนของอะไรครับหาจำนวนของ ผืนนั่นเองนะครับอ่าน้องๆครับเก้าสิบหกเซนติเมตรครับแบ่งละแบ่งด้านละสิบสองจะได้กี่ด้านครับ เก้าสิบหกเซนติเมตรนะครับด้านยาวนะครับ แบ่งด้านละสิบสองนะครับจะได้กี่ด้านเท่าไหร่ครับ ได้กี่ด้านครับ ได้ทั้งหมด แปดด้านนั่นเองก็คือตัวที่เหลือจากตัวที่เป็นหอละมอนั่นเองนะครับอ่าได้เท่ากับแปดนะครับ ด้านด้านกว้างครับแปดสิบสี่เซนติเมตรครับ แบ่งด้านละสิบสองได้กี่ด้านครับอ่าก็เหลือด้านเดียวก็คือเจ็ดนั่นเองนะครับอ่าเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่สองครับ จะได้กี่ผืนครับ ด้านยาวได้ทั้งหมดแปดนะครับ ก็คือด้านนี้นะครับ แบ่งได้เป็นทั้งหมดแปดนั่นเองนะครับ คูณกับด้านกว้างนะครับ ด้านกว้างแบ่งได้เท่าไหร่ครับ แบ่งได้เจ็ดนั่นเอง เพราะฉะนั้นแปดคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ ห้าสิบหกหน่วยเป็น ผืนนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ สรุปมีสองคำตอบนะครับ คำตอบแรกได้ ด้านละสิบสองเซน คำตอบที่สองได้ห้าสิบหกผืนครับ ใครยังไม่คล่องก็ฝึกทำบ่อยๆนะครับ